สวัสดีครับสวนสมสิน วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง ตั้งเวลานะครับอันนี้เป็นเครื่องตั้งเวลา พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่ครับที่ใช้เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ก็ส่วนมากก็เรียกกันง่ายๆว่า timer นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ champ นะครับ ของผมก็ใช้ 2-3 ตัวแล้ว แพ็กเกจเขาก็จะมาประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ผมถอดมาจากสวนนะครับจากสวนเมลอนเอามารีวิวให้ดูครับ สาเหตุที่ผมใช้รุ่นนี้นะครับว่ารุ่นนี้มัน การตั้งเวลาของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะชัวร์นะครับ การตั้งเวลาเนี่ยเขาก็จะมี20โปรแกรม อย่างปิดเปิดเนี่ยก็คือนับ1โปรแกรมนะครับ ผมซื้อมา 2-3 ตัวเนี่ยผมสังเกตดู ไอ้ มันจะมีตัวหนึ่งนะครับที่รวนเพราะว่า พอได้มาปุ๊บเนี่ยผมรีบเอาไปใช้งานเร็วโดย ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้เขาบอกว่าให้เสียบปลั๊กไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้กระแสไฟมันเลี้ยงในระบบ พอตัวที่2ที่3มาเนี่ยผมก็เอาไปเสียบเหมือนกันประมาณ2ชั่วโมง ก็ผลปรากฏว่า ไม่รวนเลยนะครับมันมีตัวหนึ่งครับที่รวนครับ ขั้นตอนการใช้งานนะครับเมื่อเราได้มาปุ๊บเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้ไปเสียบที่ ปลั๊กของไฟฟ้าเลยนะครับชาร์จไว้ประมาณ2ชั่วโมงเพื่อให้ไฟเข้าเลี้ยงระบบตัวนี้นะครับ หน้าจอเขาก็มีเมนูนี่ครับ week อันนี้เป็นวันนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยครับ hour ชั่วโมงชั่วโมงคือตัวนี้นะครับ min ก็คือนาทีนาทีคือตัวนี้นะครับ อันนี้ delete delete นี้จะใช้ลบโปรแกรม clock นี่ก็คือตัวตั้งเวลานะครับ โปรแกรมเนี่ยอันนี้ก็คือโปรแกรมที่เราจะตั้ง ให้ timer เนี่ยเขาทำงานว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ อันนี้ก็คือโหมด เดี๋ยวเราจะไปตั้งเวลาก่อนนะครับนี่ครับ วิธีที่เราจะตั้งเวลานะครับเดี๋ยวเราจะต้อง reset ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใช้หา อะไรแหลมๆจิ้มตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้น0 0 0นะครับ การตั้งเวลานะครับ ตอนนี้เวลา 13 นาฬิกาแล้วก็ กดตัวนี้ค้างนะครับคล็อกค้างปุ๊บแล้วก็กดชั่วโมง how นะครับกดไปที่ 13 นาฬิกาครับสมมติว่า มันมีนาทีด้วย13 นาฬิกา 15 นาทีนะครับ กดค้างเลยก็ได้นะครับ เลยไปนาทีนึงไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ แล้วก็ไปตั้งไอ้ตรงวันนะครับวันนี้วันอาทิตย์ ก็ยังกดไอ้คล็อกค้างอยู่นะครับ การ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคครับเห็นไหมครับจะมีตัวเล็กๆอยู่ข้างบนนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการตั้งโปรแกรมมีทั้งหมด20โปรแกรมนะครับ ปิดเปิดเป็น1โปรแกรม โปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยทำงาน อย่างน้อยสุด1นาทีนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ครับไปดูโปรแกรมที่1กดคำว่าโปรแกรมนะครับปั๊บ เห็นไหมครับคำว่า1 on นะครับ กดอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น1 off นะครับนี่ครับ พอกดอีกทีนึงมันก็จะไปขึ้นโปรแกรมที่2นะครับ วนอยู่อย่างนี้นะจนถึง20โปรแกรม พอเราจะไปดูโปรแกรมที่1เนี่ยเรากดตัวนี้นะครับตัว clock นะครับ ปั๊บนี่มันก็จะไปตรงเวลาแล้วก็โปรแกรมอีกรอบนึง เห็นไหมครับ1 on สมมติเราจะตั้งเวลาที่7โมง กดตัวนี้เลยครับนี่7ปิดกี่โมงอย่างส่วนผมส่วนเมลอนนะครับบางทีต่ำสุด1นาทีก็คือ อันนี้ปิดนะครับ7โมง1นาทีปุ๊บนี่ครับ แล้วเอาวันอะไรบ้างเนี่ย ข้างบนนี้มันขึ้นทุกวันเลยนะครับสมมติว่าเรากดปุ่มนี้ดูนะครับ ปุ๊บนี่อันนี้มันบอกว่าเปิดเฉพาะวันจันทร์ กดดูทีอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้ นี่แค่ทำงานแค่วันเดียวนะครับ พออีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสมมติเราตั้งไว้วันเสาร์ อีกอาทิตย์หนึ่งมันวนมามันก็จะลดให้แค่วันเสาร์นะครับ พอเรากดอีกเนี่ยมันก็จะเป็น มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ทำงาน5วัน อันนี้ทำงานแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ทำ6วัน อันนี้ทำจันทร์พุธศุกร์ครับวันเว้นวันนะครับ อันนี้วันอังคาร พฤหัสเสาร์วันเว้นวันเหมือนกันนะครับ อันนี้3วันติดอันนี้ ก็3วันติดนะครับ3วันข้างหลัง พอกดอีกทีหนึ่งก็นี่ครับขึ้นทุกวันเลยนะครับ ไปโปรแกรมที่2นะครับ โปรแกรมที่2ก็กดนี่ครับกดโปรแกรม สมมติเราตั้งไว้ 8:05 น.แล้วก็กดนาทีนะครับ ปิดกี่โมง ปิดที่ 8:15 นะครับเห็นไหม พอโปรแกรมที่3ก็โปรแกรมต่อไปก็โปรแกรม สมมติรอบนี้เอา9 โมง ปิด 9:30นะครับกดค้างแล้วครับ โปรแกรมที่4สมมุตินะครับ เอาสัก 11 โมง เนี่ยนี่ครับสมมุติเรากดเลยไปใช่ไหมครับ 11 โมงเนี้ยแล้วก็กดค้างนะครับเดี๋ยวมันจะวนมาใหม่นะครับ24ก็เป็น0ต่อ ไปที่11เห็นไหม ปิด 11 โมง 5 นาที เห็นไหมครับแค่นี้ครับการใช้งาน แล้วมาดูตัวนี้นะครับตัว delete เนี่ย เราจะกลับไปตรงหน้านั่นกันนะครับดูนะครับกดคล็อกปุ๊บมันก็จะไปตั้งหน้าเวลานะครับ สมมติเราอยากจะลบโปรแกรมที่2เนี่ย ดูนะครับ กด ในโปรแกรมที่1เปิดปิด ในโปรแกรมที่2นะสมมติเราจะไม่ใช้แล้วเราจะลบเราก็กด delete นะครับ แล้วก็โปรแกรมอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือโปรแกรมที่2ปิดนะครับเมื่อกี้เปิดเราลบไปแล้วเหลือปิดอันนี้ปิด เราลบอีกนะครับปุ๊บนี่ เดี๋ยวเราย้อนไปนะครับกดคล็อกไปดูโปรแกรมที่1มีไหม เปิด ปิดนะครับ ไปดูโปรแกรมที่2ที่เราปิดไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับโปรแกรมที่3ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคำว่าโหมดนะครับ โหมดเนี่ยให้ตั้งไว้ตรงคำว่า auto off นะครับ auto off นี่คือเขาพร้อมที่จะทำงานนะครับ เมื่อเวลาที่เราตั้งมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำงาน ปุ่มเนี่ยครับเวลาเรา สมมุติว่า ตอนใช้งานเนาะเราจะเสียบไว้ปุ๊บเนี่ย คือเมื่อเรายังไม่ถึงเวลาเนี่ย ที่เราตั้งเวลาไว้นะเขาก็ยังไม่ทำงานนะครับสมมุติว่า เราเสียบไว้ปุ๊บเนี่ยเราไปดูผักสมมติผักเนี่ย เราต่อปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเสียบตัวนี้นะ สมมติเราเห็นผักของเราเหี่ยวเนี่ยโอ้กลับมาปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องไปตั้งเวลานะครับกดตัวนี้เลยนะครับปุ๊บเนี่ย มันขึ้นคำว่า on เนี่ยมันก็จะทำงานนะครับ เนี่ยมันก็จะทำงานเลยจนกว่าเราจะไปกดอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเรากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันก็เป็น on auto มันก็จะปิดนะครับ พอเราปิดสิ่งสำคัญก็อย่าลืมนะครับเราต้องกลับมาไว้ตรงคำว่า auto off นะครับนี่ครับแค่นี้เองครับ เดี๋ยวไปดูลักษณะการทำงานจริงนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ ปุ่มสีเขียวนี่คือสถานะพร้อมใช้งาน สีแดงนั่นก็คือถ้าไฟออกก็คือทำงานนะครับ อันนี้คือ ปลั๊กของปั๊มนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งให้ปั๊มทำงานนะครับ ตอนนี้เวลา 13:28 นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งเวลาไว้ที่ 13:30 นาทีนะครับ กดโปรแกรม 13:30 นะครับกดค้างเลยครับปุ๊บจะได้ไว ปิดที่ 13 เท่าไหร่ดี อู้เลยก็กดค้างเลยนะครับ 3:31 ก็แล้วกันครับให้ทำงานแค่1 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวนะดูการทำงานนะครับ อันนี้ 13:29 นะครับ15 วิ เดี๋ยวถ้าเป็น 13.30 ที่เราตั้งไว้เขาก็จะทำงานเลยนะครับ อันนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ 13.30 นะครับเดี๋ยวไฟสีแดงข้างขวาก็จะติด หมายถึงการทำงานนะครับ ติดแล้วครับ นะครับติดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูปั๊มครับ เห็นไหมครับ ปั๊มทำงานแล้วนะครับ เมื่อกี้เราตั้งเวลาไว้1 นาทีนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นน้ำไหมครับ กลับมาดูตรง timer ปั๊บ 13.56 57 58 ดูไฟสีแดงนะครับจะตัดแล้ว ปั๊บนี่ตัดแล้วนะครับ ปั๊ม หยุดทำงานนะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสมมติเรากลับมาปุ๊บเนี่ยผักเราเหี่ยวเงี้ยเราอยากให้ปั๊มเขาทำงานเนี่ยกดตัวนี้เลยนะครับ โหมดนะครับเหมือนที่ผมบอกอะโหมดปุ๊บเขาก็จะทำงานเลยนะครับโดยไม่สนใจการตั้งเวลานะครับ ครับไฟติดแล้วครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ นี่ครับนี่ พอเราพอใจแล้วเนี่ย เราก็ปิดเลยนะครับปิดปุ๊บ โอ้ มันไม่ลงนะครับนี่ครับนี่ แล้วก็อย่าลืมนะครับตรงนี้ผมบอกว่าให้ไปตั้งคำว่า Auto Off นะครับ นี่นะครับ Auto Off มันถึงจะทำงานตามที่เราตั้งไว้นะครับ สินค้าตัวนี้บอกเลยว่าโอเคครับใช้งานได้ดีมากขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับผม